ทำไม ฉันเป็นยามอ่ะ มันน่าอายหรือไง
ใช่ นี่ถ้าคนอื่นเขารู้นะว่าผมมีพ่อเป็นยามอ่ะ คนอื่นเขาก็ดูถูกผมหมดอะดิ แล้วพ่อดูสภาพพ่อดิ แล้วถ้าเลือกได้นะพ่อ ผมก็ไม่อยากเกิดมาเป็นลูกพ่อหรอกผมอายได้ยินไหมพ่อว่าผมอายอ่ะ เป็นไร
คะแนนฟิสิกส์เราเทอมนี้โคตรแย่อะ ป๊าต้องว่าเราแน่เลยอะ แล้วกระเป๋าที่อยากได้ ก็คงอดอะ
ไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมาก
บอสก็พูดได้ดิก็บอสเรียนเก่งอะ
อืม งั้นเอางี้ สอบคราวหน้าเนี่ย เดี๋ยวบอสติวให้
จริงเหรอ เย่
จริง เป็นไรอีกอ่ะ
เสียดายกระเป๋าอะดิ คะแนนแย่ขนาดเนี้ยเราไม่กล้าไปขอป๊าหรอก
หมายถึง ใบนี้ใช่ปะ
เฮ้ย ใช่ นี่ซื้อมาให้ในโอกาสอะไรเนี่ย
เราก็แค่อยากเซอร์ไพรส์อ่ะ เห็นว่าหน่อยอยากได้
อืมแต่ใบนี้มันต้องหลายพันเลยนะบอส
ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่นี้เอง หน่อยอยากได้อ่ะไม่มีอะไรแพงอยู่แล้
โอ้ยป่านะเนี่ยขอบคุณนะ
ว ครับ ไม่เศร้านะ
ไม่เศร้าแล้วสวยมาก สวยไหม
สวยอยู่แล้ว หน่อยใส่อะไรก็สวย
โอ้ยปากหวาน นี่หน่อยชอบมากเลยนะเดี๋ยวจะดูแลอย่างดีเลย
ครับ บอสหิวแล้วอ่ะ หาอะไรกินกันดีกว่า
ได้
เฮ้ย หน่อยเป็นไรเปล่า ลุกก่อน อึ๊บ ลุง ลุงเดินยังไงของลุงวะ ลุงไม่มีตาไง
ไม่เป็นไรหรอกบอสเราไม่ได้เป็นอะไรมาก
ลุงลุงขอโทษจริงๆ
กระเป๋าแฟนผมเปื้อนหมดเลยเนี่ย ลุงรู้ป่าวว่ากระเป๋าใบนี้มันราคาเท่าไหร่อะแล้วลุงจะรับผิดชอบยังไง
อืมคือ
เอออาเอออาอยู่ได้บอกมาที่รับผิดชอบไง
อ้าวบอส
บอสกับลุงยามรู้จักกันด้วยเหรอ
คือ อ๋อบอส
อ๋อนี่นี่นี่ลุงบูนแก แกเคยเป็นยามที่หมู่บ้านเราอะเราเราเลยรู้จักกัน
อ๋อ ลุงเป็นอะไรมากไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรมากหรอกจ้าแค่มึนๆหัวนิดหน่อย
อืม
ขอบขอบใจนะหนู
ไปกันเถอะบอสอย่าไปเอาเรื่องลุงแกเลย ไป
อืม ลุง ลุง ลุงลุงครับ ลุงหน่อยเรียกรถพยาบาลเร็ว ลุง ลุงเขาเป็นไงบ้างครับหมอ
ตอนนี้คนไข้ปลอดภัยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ฟื้น สาเหตุมาจากร่างกายขาดสารอาหารและพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ก็ถ้าให้น้ำเกลือก็คงกลับบ้านได้ แต่หลังจากนี้คงต้องให้คนไข้อะพักผ่อนให้เพียงพอและทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอ
มาขอตัวก่อนนะครับ
ครับ เออหน่อยพอดีเราลืมสมุดจดไว้ที่ห้องฟิสิกส์อะ หน่อยไปเอาให้เราได้ปะ
แน่ใจนะว่าหาดีแล้วอะ
หาดีแล้วจริงๆรบกวนหน่อยนะเดี๋ยวเราดูทางนี้เองเผื่อลุงเขาตื่น
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบไปรีบกลับแล้วกันนะ
จ้า พ่อ
บอส
ผมช่วย พ่อ พ่อไปทำงานที่มหาลัยเดียวกับผมแต่เมื่อไหร่ ไม่เห็นพ่อบอกผมเลย
ก็บริษัทเก่าที่พ่อทำอยู่อ่ะเขาปิดตัวลงเพื่อนแนะนำมาที่ใหม่ก็คือที่ฮาไลบอสนี่แหละ
แล้วทำไมพ่อไม่ไปสมัครที่อื่นน่ะ
โอ้ยพ่อปูนนี้แล้วอายุปูนนี้แล้วจะทำที่ไหนอ่ะ งานก็หายาก ที่ไหนเขารับก็เอาไว้ก่อน
งั้น เดี๋ยวผมช่วยดูที่อื่นไว้ให้ด้วยแล้วกัน
ไม่ต้องหรอก ที่นี่สวัสดิการดีพ่อจะทำที่นี่แหละ
แต่ว่าผม
ทำไม ฉันเป็นยามอ่ะ มันน่าอายหรือไง แกถึงไม่อยากใครรู้ว่าฉันอ่ะเป็นพ่อ
ใช่ ผมอาย อายมากด้วย เพื่อนผมมันมีแต่ระดับดีๆทั้งนั้นน่ะพ่อ แล้ว นี่ถ้าคนอื่นเขารู้นะว่าผมมีพ่อเป็นยามอ่ะ คนอื่นเขาก็ดูถูกผมหมดอะดิ ไม่มีใครเขายอมรับในตัวผมหรอก ที่ผ่านมานะ ผมพยายามเรียนดี พัฒนาตัวเองทุกอย่างเพื่อให้ทัดเทียมกับคนอื่นเขาอะ แล้วพ่อดูสภาพพ่อดิ พ่อ ผมจะไม่ให้พ่อดึงผมตกต่ำลงเด็ดขาด และถ้าเลือกได้นะพ่อ ผมก็ไม่อยากเกิดมาเป็นลูกพ่อหรอกผมอายได้ยินไหมพ่อว่าผมอายอ่ะ
ก็ได้ เวลาที่อยู่ที่มหาลัยอ่ะก็เดินผ่านไปเลย ทำเป็นคนไม่รู้จักกันก็ได้
แล้ว เรื่องค่าเทอมเทอมนี้พ่อ เมื่อไหร่พ่อจ่ายอ่ะ
อ่ะคราวที่แล้วได้เงินไปอ่ะ ไปไหนหมดอ่ะ
ผมก็ เอาไปจ่ายค่ากิจกรรมหมดแล้วอ่ะ หมายถึง ใบนี้ใช่ปะ
เฮ้ย ใช่ นี่ซื้อมาให้ในโอกาสอะไรเนี่ย
เราก็แค่อยากเซอร์ไพรส์อ่ะ เห็นว่าหน่อยอยากได้ นี่พ่อ พ่ออะไรกันนักกันหนา สรุปพ่อจะไม่จ่ายใช่ไหม
เนี่ยฉันเป็นพ่อแกนะ นอกจากเรื่องเงินน่ะแก เคยดูแลพ่อบ้างไหมเคยสนใจพ่อบ้างไหม
ผมสนก็แค่พ่อต้องจ่ายค่าเทอมให้ผมแค่นั้นน่ะ
แก อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยมากนักนะ ทุกวันเนี่ย พ่อทำงานหนักมากนะ
ถ้าลำพังแค่ส่งผมเรียนยังไม่มีปัญญาแล้วพ่อจะเสอะมีลูกทำไม ผมไม่ได้ขอเกิดมาซะหน่อย
แกมันมันจะมากไปแล้วนะ เอาเลย เอาเลย
พ่อ พ่อ พ่อพ่อ พ่อ พ่อ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อยู่ดีพ่อผมก็สลบฮะพยาบาลช่วยดูหน่อย
คุณลุงคะ คุณลุง คุณลุง คุณลุงคะ เดี๋ยวฝากดูก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตามหมอก่อน
เร็วๆครับเร็วๆครับ พ่อ พ่อ พ่อได้ยินผมไหมพ่อพ่อ โอ้ยนี่ก็นานแล้วนะ หน่อย หน่อยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะแล้วสมุดการบ้านเราอะ
พอสักทีได้ไหมบอส เรารู้ความจริงหมดแล้ว อ้าว ลืมกุญแจมอไซค์ไว้ที่บอสอีก คนยิ่งรีบๆอยู่
ทำไม การที่ฉันเป็นยามเนี่ยมันน่าอายมากหรือไง แกถึงไม่อยากให้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นพ่อ
ใช่ ผมอาย อายมากด้วย เพื่อนผมมันมีแต่ระดับดีๆทั้งนั้นน่ะพ่อ แล้ว นี่ถ้าคนอื่นเขารู้นะว่าผมมีพ่อเป็นยามอ่ะ คนอื่นเขาก็ดูถูกผมหมดอ่ะดิ ไม่มีใครเขายอมรับในตัวผมหรอก ผมจะไม่ให้พ่อดึงผมตกต่ำลงเด็ดขาด และถ้าเลือกได้นะพ่อ ผมก็ไม่อยากเกิดมาเป็นลูกพ่อหรอกผมอายได้ยินไหมพ่อว่าผมอายอ่ะ มันมันไม่ใช่แบบนั้นนะเธอกำลังเข้าใจผิดอยู่
เธอโกหกเราทำไมอ่ะ ที่ผ่านมามันมีสักเรื่องไหมที่เป็นความจริงอ่ะ
มีสิก็เรื่องที่เรารักเธอไง
เราห่างกันสักพักเถอะ เรารับมันไม่ไหวอ่ะ
เออ คือเราเราขอโทษนะที่ที่ที่เราโกหกอ่ะ แต่ที่เราทำไปอ่ะเพราะเรารักเธอนะหน่อย ขอโอกาสให้เราเถอะนะเราสัญญาว่า
บอส พอเหอะ
เราว่านะ ที่เธอขอห่างจากเราอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเราโกหกหรอก แต่เป็นเพราะว่าเรามันจนใช่ไหม เธอถึงจะทิ้งเราไปอ่ะใช่ไหมหน่อย
บอส เธออย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเหมือนเธอสิ ถ้าเธอไม่คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่เงินน่ะ เธอคงมีความจริงใจมากพอที่จะบอกความจริงฉันตั้งแต่แรก แต่นี่เธอคบฉันเพราะแค่เรื่องหน้าตาใช่ไหมล่ะ
ไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่นะหน่อย
เราตั้งใจเป็นแฟนที่ดีเว้ย หวังให้เธอรักเราจากใจจริงๆอ่ะ ไม่แคร์ว่าใครมันจะมองยังไงอ่ะ แต่จากเหตุการณ์วันนี้นะเว้ย เรารู้แล้วแล้วว่า เธอมองคนแค่เปลือกนอกอ่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งนะเราไม่ดีพออ่ะเธอคงจะทำกับเราเหมือนที่เธอทำกับพ่อเธอไง
หน่อย
ระวังเถอะบอส สักวันหนึ่งอ่ะเธอจะไม่เหลือใคร
ไม่นะหน่อยอย่าไปนะ หน่อย
เอ่อ ใครเป็นญาติของคนไข้ครับ
ผมครับผมเป็นลูกชายเขาครับ
คือหมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณพ่อคุณเสียชีวิตแล้วครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ
เนี่ยฉันเป็นพ่อแกนะ นอกจากเรื่องเงินน่ะแก เคยดูแลพ่อบ้างไหมเคยสนใจพ่อบ้างไหม
ผมสนก็แค่พ่อต้องจ่ายค่าเทอมให้ผมแค่นั้นน่ะ
แก อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยมากนักนะ ทุกวันเนี่ย พ่อทำงานหนักมากนะ
ถ้าลำพังแค่ส่งผมเรียนยังไม่มีปัญญาแล้วพ่อจะเสอะมีลูกทำไม ผมไม่ได้ขอเกิดมาซะหน่อย พ่อ พ่อ